ลูกติดยาอยากเลิกค่ะ ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ลูกคุณแม่มีแรงจูงใจภายใน ซึ่งเป็นแรงจูงใจที่สำคัญมากที่จะทำให้การเลิกยาไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพียงการสนับสนุนจากคนรอบข้าง การเลิกยาก็ง่ายมากละค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ยิงกูจะมาตอบสถานบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาที่เป็นภาครัฐนะคะ สามารถใช้สิทธิประกันสุขภาพ ซึ่งเดิมที่เรียกว่าบัตรทองหรือว่าบัตร สามสิบ บาทบำบัดฟื้นฟูโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่คุณแม่ก็ต้องไปติดต่อโรงพยาบาลประจำอำเภอต้นสังกัดที่คุณแม่อยู่ค่ะ จะมีการทำหนังสือส่งตัวไปโรงพยาบาลเฉพาะทางที่บำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยา ณ ขณะนี้โรงพยาบาลเฉพาะทางของภาครัฐที่บำบัดฟื้นฟูมี เจ็ด แห่งด้วยกันนะคะ ถ้าคุณแม่อยู่ภาคกลาง คุณแม่สามารถรับบริการได้ที่สถาบันบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือที่เรียกว่าสบยช อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี แต่ถ้าคุณแม่อยู่ที่ภาคใต้ ก็จะมีโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานี และโรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาค่ะ ถ้าคุณแม่อยู่ภาคเหนือก็จะมีโรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่และโรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอน ภาคอีสานก็จะเป็นโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น และโรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละจังหวัดก็ยังเปิดให้บริการมินิธัญรักษ์ ซึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดก็ได้นะคะ เป็นโรงพยาบาลทั่วไปที่เปิดให้บริการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยา แบบนอนพักรักษา ถ้าคุณแม่ไปตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขหรือสิทธิประกันสุขภาพ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คุณแม่ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าจะให้ลูกของคุณแม่บำบัดฟื้นฟูที่ไหน นอกจากสถานบำบัดฟื้นฟูของภาครัฐแล้ว ยังมีของภาคเอกชนด้วยค่ะ คลิปหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ